สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะวันนี้เรามาเจอกันในวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่1นะคะในเรื่องการบวกจำนวนนับนะคะ การบวกนะคะจำนวน1หลักกับจำนวน1หลักที่มีผลบวกมากกว่า10นะคะเมื่อวานเราเรียนไปเกี่ยวกับจำนวน1หลักกับจำนวน1หลักที่มีผลบวกไม่เกิน10นะคะไม่เกิน20ตรงนี้มากกว่านะคะโดยคุณครูนะคะครูจิตนะคะในอังคารนี้นะคะ เรามา นะคะ ตัวชี้วัดที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ ก็เกี่ยวกับเรื่องการหาค่านะคะการหาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์นะคะแสดงการบวกของจำนวนนับไม่เกิน100และ0นะคะ สาระการเรียนรู้ในวันนี้นะคะ การบวกจำนวน1หลัก กับจำนวน1หลักที่มีผลบวกมากกว่า10มาดูนะคะการบวกจำนวน1หลักกับจำนวน1หลักที่มีผลบวกมากกว่า10นักเรียนดูภาพไปด้วยนะคะแล้วฟังคุณครูอธิบายตั้งใจนะคะ นะแล้วก็ดูภาพไปด้วย ดูก่อนนะคะ นะคะดูก่อนนะคะ เดี๋ยวคุณครู ยกภาพขึ้นก่อนนะคะเดี๋ยวก่อนก็ได้นะคะ เขาบอกว่ามีลูกแก้วสีฟ้า7ลูกนี่นะคะสีฟ้า7ลูกนะคะมีลูกแก้วสีเขียว6ลูกสีเขียวเห็นชัดๆนะคะรวมมีลูกแก้วทั้งหมดกี่ลูกรวมก็คือการบวกนักเรียนก็นำ7นะคะลูกแก้วสีฟ้า7บวก6เท่ากับเท่าไหร่อย่าพึ่งนะคะวิธีที่1เรานับต่อจากจำนวนใดจำนวนหนึ่งหรือนับต่อจาก7ไปอีก6นะคะนับต่อจาก7ไปอีก6แป๊บหนึ่งนะคะ นับต่อจาก7ไปอีก6นะคะดูที่ว่า มันจะได้เท่าไหร่นะคะอ้าว มีอยู่แล้ว7นับต่อไป7แล้วนะคะลูกที่7ใช่ไหมคะสีฟ้าลูกที่7แล้ว7แล้วค่ะต่อ7แล้ว8 9 10 11 12 13เห็นไหมคะนับต่อจาก7สีฟ้ามี7 7แล้ว8 9 10 11 12 13หรือเราจะนับต่อจาก6ไปอีก7ลูกแก้วมีเท่าไหร่คะ6ใช่ไหมคะ6แล้ว เท่าไหร่คะ สักครู่นะคะ6แล้ว7 8 9 10 11 12 13นะคะก็รวมแล้วลูกแก้วมีทั้งหมด13ลูก นะคะ13ลูก ต่อนะคะ การหาคำตอบนะคะ วิธีที่2การบวกโดยจัดกลุ่ม10จัดกลุ่ม10ยังไงลูกแก้วสีฟ้า7ลูกสีเขียว6ลูก7บวก6เท่ากับ13 7บวก6เท่ากับ13 7บวก6เท่ากับ7ตัวตั้งเหมือนเดิม13นะคะ6เราแบ่ง6ออกเป็น2ส่วนคือ3บวก3 3บวก3ก็ได้เท่ากับ6ใช่ไหมคะ เท่ากับวงเล็บ7บวก3บวก3นะคะนักเรียนดูตรงนี้นะเพราะว่า6ลูกนั้นเราแบ่งเป็น2ส่วนคือ3 3ตัวตั้งคือเท่าเดิมคือ7นะคะเรามาแยก ตัวบวกออกเป็น2ส่วน นะคะวงเล็บ เอา7มาบวกกับ3นี่คือ7สีฟ้า7บวกกับ3ในสีเขียวก็ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ10บวกด้วยที่เหลือ3ดังนั้น10บวก3ก็ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ13นี่คือการจัดกลุ่ม10โดยตัวตั้งเท่าเดิมแล้วมาแยกตัวบวกออกเป็น2ส่วน6แบ่งออกเป็น2ส่วนคือ3บวก3ได้เท่ากับ6นะคะแล้วเรามาใส่วงเล็บ7บวก3ก็ได้เท่ากับ10ถูกไหมคะ แล้วก็บวกกับอีก3ก็เป็น13ตรงกันไหม7บวก6 7ไว้ใจขึ้นมาอีก6 7แล้วเท่าไหร่คะ8 9 10 11 12 13นี่คือการจัดกลุ่ม10นะคะ ต่อนะคะ คำถามนะคะ ลูกดูคำถาม คำถามเขาบอกว่ามีว่าวงู8ตัว ว่าวผีเสื้อ3ตัว รวมเป็นว่าวกี่ตัว รวมเป็นว่าวกี่ตัวนะคะมีว่าวงู8ตัว ว่าวผีเสื้อ3ตัวรวมเป็นว่าวกี่ตัว มีว่าวทั้งหมดกี่ตัว มีอยู่แล้ว8นับต่ออีก3 8แล้ว9 10 11ถูกไหม เท่ากับ11 8บวก3แล้วเขาบอกว่าตัวตั้งเป็นจำนวนกี่หลักตัวตั้งเป็นกี่หลักคะ1หลักนะคะผลบวกเป็นจำนวนที่มีกี่หลักคะจำนวนที่มีกี่หลักคะผลบวก ถูกต้อง2หลักมากกว่า10ใช่ไหมเราเรียนวันนี้เกี่ยวกับจำนวนนับที่มากกว่า10จำนวน1จำนวน หลัก1กับอีก1หลักมาบวกกันแล้วได้มากกว่า10นะคะ ดู ทีนี้นักเรียนมีวิธีการหาผลบวกได้อย่างไรสอนแล้วนะคะว่า ใช้วิธีการนับจำนวนว่าวทั้งหมด8แล้ว9 10 11หรือนับต่อจากจำนวนใดจำนวนหนึ่งเอา3ก่อนก็ได้3ไว้ในใจขึ้นมา8ก็ได้3แล้ว4 5 6 7 8 9 10 11หรือ นับต่อจาก8ขึ้นมา3 8แล้ว9 10 11นะคะ ทีนี้หมายเหตุนักเรียนมาดู หมายเหตุ นะคะ เขาบอกว่าการนับต่อควรนับต่อจากจำนวนที่มีมากกว่าเพื่อให้หาคำตอบได้เร็วขึ้นก็คือนับต่อจาก8นะคะเหลืออีก3 8แล้ว9 10 11นะคะ เพื่อให้เร็วขึ้นนะคะ มาดูหาคำตอบลูกลองดู6บวก5ได้เท่ากับเท่าไหร่ นับต่อใช้วิธีนับต่อนับต่อจากจำนวนที่มากกว่า นับต่อจาก6เอา5ขึ้นมา6แล้ว เท่าไหร่คะ7 8 9 10 11ใช่ไหม นะคะ8บวก6นับต่อจาก8นับต่อจาก8 8แล้ว9 10 11 12 13 14 8บวก6ก็เท่ากับ14ไหมคะ6บวก9เอา9ไว้ในใจขึ้นมา6นับต่อจาก9 6 9แล้ว10 11 12 13 14 15ดูที่ตรงกันไหม3บวก8นับต่อจาก8ก็คือ 9 10 11นะ ข้อ 5 9บวก 7 นับต่อจาก 9 7 9 แล้ว 10 11 12 13 14 15 16เข้าใจยังคะเราพยายามนับต่อจากจำนวนที่มากกว่า นะคะมันจะได้คำตอบที่เร็วนะคะ นะคะ สรุปนะคะสรุปว่าการหาผลบวกจำนวน1หลักกับจำนวน1หลักที่มีผลบวกมากกว่า10ทำได้โดยใช้วิธีนับต่อจากจำนวนใดจำนวนหนึ่งและการจัดกลุ่ม10นะคะเมื่อเข้าใจแล้วนะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนการบ้านนะคะในหนังสือแบบฝึกหัดหน้า 79 นะคะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้า 79 นะคะโชคดีนะคะ นักเรียนดูแลสุขภาพด้วยนะคะตอนนี้นอกจากโควิดแล้วยังมีฝนมาฝนตกแดดออกเดี๋ยวจะไม่สบายเป็นหวัดนะคะพยายามทำร่างกายให้แข็งแรงอยู่ตลอดเวลานะคะวันนี้คุณครูก็สวัสดีค่ะนักเรียนเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ